ณ ปลายด้ามขวานฝั่งอันดามัน ดินแดนแห่งการผสานวัฒนธรรมมาลายูจีนบนแผ่นดินไทย ได้หล่อหลอมก่อร่างและสร้างวัฒนธรรม ค่านิยม ความคิด ความเชื่อที่ได้รับการยอมรับ เป็นวัฒนธรรมใหม่จากความปรารถนาดีต่อชุมชนร่วมกัน ก่อเกิดเป็นวัฒนธรรมที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว อีกทั้งยังคงถูกรักษาและส่งต่ออย่างชื่นชมจากรุ่นสู่รุ่น Dahla Batik อีกหนึ่งมรดกทางภูมิปัญญาบนผืนดินไทย จากการผสานเสน่ห์วัฒนธรรมมาลายูจีนจนเป็นอารยธรรมใหม่บนผืนผ้าบาติก หัตถกรรมผสมผสานที่ลงตัวมากกว่า แปดสิบ ปี จากความพิถีพิถันการทำผ้าบาติกโบราณ จากอัธยาศัยน้ำใจไมตรีของชุมชน จากสีสันความสวยงามแห่งธรรมชาติ จากน้ำใจและความปรารถนาดีบนความแตกต่างที่มีต่อกัน เหล่านี้ได้ก่อร่างสร้างงานศิลปะหัตถกรรมที่เปี่ยมพลัง บอกเล่าเรื่องราวหลากหลายและมากมายด้วยสีสันอย่างลงตัว มีเอกลักษณ์โดดเด่นและแตกต่างเฉพาะตัว วันนี้ Dahla Batik สานต่อความปรารถนาดี ผ่านการออกแบบตราสินค้าสำคัญ อันประกอบด้วย การเลือกใช้ดอกดาหลาและสีแดงที่ตัวดอกดาหลา เพื่อสื่อถึงพลังแห่งความรักและความปรารถนาดีที่มีต่อการบนดินแดนแห่งวัฒนธรรมที่มีพลัง สดใสและน่าภาคภูมิใจ เส้นสายลายดอกสีเทาที่บรรจงเขียนมือ เสริมเสน่ห์บางเบา คงไว้ซึ่งความรู้สึกน่าค้นหา และเชื้อเชิญผู้พบเห็นได้เข้าชื่นชม อักษรภาษาอังกฤษแบบมีเชิง บอกกล่าวถึงความพร้อมก้าวสู่ความเป็นสากล ด้วยความเรียบหรู และสุภาพ Dahla Batik พร้อมแล้วสำหรับการส่งมอบความปรารถนาดี ผ่านลวดลาย สีสัน และผืนผ้าที่บรรจงสร้างสรรค์เพื่อความสง่างาม และความรู้สึกพิเศษของผู้สวมใส่ Dahla Batik Created Pattern since nineteen forty.